สถาบันในเยอรมนีวิจัยพบกองทัพชาติตัวเองล้าหลังรัสเซียอยู่เป็น 10 ปี และไม่น่าจะสู้รบใดๆกับรัสเซียได้ หากเกิดความขัดแย้งในเร็วๆนี้ สถาบันคีลเพื่อเศรษฐกิจโลกหรือ IfW ของเยอรมนีได้เปิดเผยผลการวิจัยว่า เยอรมนีไม่น่าจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับรัสเซียได้ หากเกิดความขัดแย้งขึ้นในเร็วๆนี้ โดยขีดความสามารถของกองทัพเยอรมนีหรือกองทัพบุนเดสแวร์ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานจากเมื่อ2ทศวรรษก่อนเป็นอย่างมาก จำนวนเครื่องบินรบที่เยอรมนีใช้นั้นลดลงไปถึงครึ่งหนึ่ง และจำนวนรถถังต่อสู้ก็ลดลงเช่นกัน จากเกือบ 2,400 คันเหลือเพียง 339 คัน ส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศก็เหลือเพียง 12 ระบบเท่านั้น IfW รายงานต่อว่า ระบบการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันประเทศของเยอรมนีนั้นเชื่องช้าและมีค่าใช้จ่ายสูงมาก เยอรมนีจะต้องใช้เวลาเฉลี่ยมากกว่า 10 ปี จึงจะกลับมามีขีดความสามารถเท่ากับระดับในปี 2004 ได้ ในขณะนี้เยอรมนีแทบจะจัดหาอาวุธมาทดแทนจากที่บริจาคให้ยูเครนไม่ได้เลย สต็อกระบบป้องกันภัยทางอากาศและปืนใหญ่ฮาวอิเซอร์ของกองทัพบุนเดสแวร์ยังลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องมาจากความช่วยเหลือทางทหารที่ให้แก่ยูเครนอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เยอรมนีประกาศไปเมื่อช่วงต้นปีว่า เยอรมนีจะลดความช่วยเหลือนี้ลงครึ่งหนึ่งแล้วในปี 2025 เพื่อแก้ปัญหาการขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลกลาง IfW ยังเตือนว่าสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เยอรมนีไม่สามารถเทียบได้กับรัสเซียในกรณีที่อาจเกิดความขัดแย้งขึ้น โดยตามการประมาณการของสถาบันวิจัยแห่งนี้ รัสเซียจะสามารถผลิตอาวุธได้เทียบเท่ากับคลังอาวุธทั้งหมดของกองทัพบุนเดสแวร์ในเวลาเพียงครึ่งปี นอกจากนี้กองกำลังรัสเซียยังสามารถใช้กระสุนปืนใหญ่และขีปนาวุธได้ประมาณ 10,000 นัดต่อวัน โดยไม่ต้องกังวลว่ากระสุนจะหมดเลย แต่สำหรับเยอรมนีหากมีอัตราการยิงที่ใกล้เคียงกัน ก็จะใช้กระสุนที่ผลิตมาตลอดทั้งปีได้เพียง 70 วันเท่านั้น หากย้อนกลับไปในปี 2022 นายกรัฐมนตรีโอลาฟ ชอลได้ประกาศเกี่ยวกับไซเทนเวนเดอร์หรือจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์สำหรับเยอรมนี โดยหมายถึงการยกเลิกกฎเกณฑ์เรื่องการส่งออกอาวุธ และการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมครั้งใหญ่ ที่จะมีการใช้เงินถึง 100,000 ล้านยูโร เพื่อปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย อย่างไรก็ดีกองทุนพิเศษเพื่อปรับปรุงกองทัพนั้นน่าจะหมดลงภายในปี 2028 หากเยอรมนีปฏิบัติตามนาโต้กับการใช้จ่าย 2% ของ GDP สำหรับการป้องกันประเทศ รวมถึงยังให้ความร่วมมือกับสหรัฐและชาติตะวันตกอื่นๆ ในการจัดหาความช่วยเหลือด้านการทหารให้กับยูเครนต่อไป นอกจากนี้ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา บอริส พิสโตริอุส รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเยอรมนี ก็ย้ำหลายครั้งว่า มีความเป็นไปได้ที่รัสเซียและนาโตจะมีการปะทะกันแบบตรงๆ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ว่าเยอรมนีควรมีความพร้อมในการทำสงคราม โดยควรพร้อมให้ได้ภายในปี 2029